อันว่าความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่นะคะ น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับคุณชนทิชาชอบคุยนะคะ ที่เห็นโพสต์บุญนะคะ ทางสื่อออนไลน์ และเกิดแรงบันดาลใจนะคะ เกิดแรงศรัทธาร่วมบุญนะคะ 2,000 บาทในการบูรณปฏิสังขรณ์นะคะ เป็นกระเบื้องนะคะ โบสถ์สมมุตินะคะ ให้เป็นโบสถ์นะคะ ในระยะอันใกล้นี้อย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ที่เห็นภาพนี้นะก็เป็นธุรกิจนะคะของคุณชนทิชาชอบคุยนะคะ เจ๊ก็สืบถามนะคะว่าทำไมทำเยอะจังตั้ง 2,000 บาทนะคะ คุณชนทิชาบอกว่าเธอเป็นคนมหาโพธิ์นะคะ แล้วก็ได้เห็นการโพสต์บุญของโยมเพนนะคะ ก็อยากที่จะร่วมบุญนะคะ แล้วก็คุณชนทิชาทำธุรกิจขายรองเท้านะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ ร้านตั้งอยู่แถวตลาดเมืองใหม่นะคะ วังน้อยนะคะ รายละเอียดของตำแหน่งร้านจะพิมพ์อยู่ด้านล่างนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะไปทักทายนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปแถวนั้น และท่านที่เห็นโพสต์นี้อยากจะอุดหนุนคนบุญก็ขอเชิญนะคะ ตลาดเมืองใหม่วังน้อยค่ะ